เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกันนะครับว่า เอฟ ซี จากหาดใหญ่ที่ส่งเหรียญมาก่อนเนี่ยจะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ
สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปรีวิวที่ FC ส่งเหรียญมาก่อนมาทางคิวรถตู้สายหาดใหญ่สะบ้าย้อย โดยลงของที่คิวรถนาจะเหนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า FC ส่งเหรียญอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ก่อนที่จะเข้าใน อี พี ของเรานะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญชวาตะกุลยาซีนหรือว่าเบี้ยวามีทั้งหมดกี่เนื้อ เหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆไปจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ห้า เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆแบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญเนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆอย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆนะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบร้อยเหรียญนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามันเก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดี ก็จะออกเหลืองๆดำๆอย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้างเดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับพวกเนื้อนิกเกิลนะครับ เนี่ยเหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไงเดี๋ยวมีบอกใน อี พี อื่นนะครับ เนื้อที่ห้าก็จะเป็นเนื้อชินนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมานะครับ เนื้อชิน เนื้อชินหายากหน่อยนะครับ
นี่เป็นสินค้าที่ FC จากหาดใหญ่ส่งมาทางคิวรถตู้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในจะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกันนะครับว่า FC จากหาดใหญ่ที่ส่งเหรียญมาก่อนนี้จะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ รู้สึกจะเป็น เป็นเหรียญชวาหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญ ด้านหลังผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะครับว่า เหรียญเนี่ย เหมือนตามที่ เราได้คุยกันไหมครับ ทั้งหมดสามเหรียญนะครับ เป็นชวาหนึ่งคู่ครับเหรียญประกบกันได้ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเป็นเบี้ยวานะครับด้านหลังผีเสื้อแบบนี้นะครับ แบบนี้ถึงราคาจะดีนะครับ เดี๋ยวกำลังจะโอนตังไปให้กับผู้ส่งนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับสำหรับเหรียญที่ FC จากหาดใหญ่ส่งมาทางคิวรถตู้นะครับ ส่งมาทางคิวรถ สายหาดใหญ่สะบ้าย้อยนะครับผมก็เพิ่งกลับมาจากที่คิวรถเมื่อกี้นะครับ ก็ส่งมาทั้งหมดสามเหรียญก็จะเป็นเหรียญ ชวาคู่แบบนี้ครับ ตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้จะมีเดือย ตัวเมียจะมีรูแบบนี้นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญชวาแบบไม่มีรูนะครับด้านหลังจะเป็นผีเสื้อแบบนี้นะครับ พวกนี้ถึงจะมีราคาแพงครับซึ่งผมได้ทำ ลงใน YouTube ไปแล้วประมาณ ห้าหก คลิปนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็เพิ่งได้มาอีก อีกหนึ่งรุ่นตัวนี้จริงๆเคยได้มาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เคยทำเดี๋ยวว่างๆ จะทำลงใน อี พี ต่อๆไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับซึ่งไม่มีรู หายากนะครับก็มีราคานะครับ ยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ
ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ